Enemies ahead!
I am Optimus Prime.
โคตรเท่อะ
Your courage inspires us all.
เฮ้ยอะไรอ่ะ ไม่ใช่ละ เออแม่งไอ
อุ้ย หน้ากาก อุ้ย เนี่ยหนูไม่เลยอุ้ย
เอ๊ะ
เช็ดเจ้
แล้วทำไมเราต้องถือปืนไม่เท่ด้วยอ่ะ
คนถือตัวละพา
เชด โคตรเท่
ไอ้เชี่ยโคตรเท่ อันนี้คืออะไรอ่ะ
เลยกะ มันน่าจะเป็นอันนี้ปะ อ
เหมือีนอีเวนต์เหรอ
ไอ อีเวนต์หลักอะ
อืมน่าจะเป็นบ้านของไอ้สองตัวที่อ่านเมื่อกี้หรือเปล่า
เป็นไปได้ไปกันเถอะ ไพสันอะ ไปกันเถอะ ไอ้ที่เป็นพายุคืออะไรนะเมื่อกี้ลืมอ่าน
อ่านไม่ทันเหมือนกัน
เส้นทางเข้าไปปิด
อุ้ยมีปืนใหม่ด้วย
ที่ไหน
ใช่ปืนศูนย์เขียวปะ
ปืนพก
ใช่แล้วพี่แพรว อะไร
Marked an open door.
อ๋อไม่ใช่มัน
เฮ้ย ตีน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 
แต่ว่าปืนใหม่เขาเหมือนเขาบอกว่า damage มันเบากว่า M4 อ่ะ M4 อ่ะ ในระดับหนึ่ง
ยิงใครวะ มึงกับกูนี่ยิงใคร
เอ้ยไม่ใช่ละ
มึงกับกูนี่ยิงใคร แม่ง ประสาทจะเสีย
น้องได้คูปองสิทธิพิเศษด้วยอะมันทำอะไรได้
คืออะไรอ่ะ
นี่คืออะไรอะ
ไม่รู้อ่ะ มันบอกว่ามันบอก
เบอร์เกอร์ว่ะมีเบอร์เกอร์ด้วย ว้าย อุ้ยโดน10ที่แล้วมั้ง
ฉันอยากลองใช้อันเนี้ย ใช้ยังไงอ่ะ
อีเจ็บมาก
โอ๊ยใครวะ
จะสร้าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยนี่
จะสร้างเชื่อมต่ออีก10 นาที
โอ้ยมัน ใช้ยังไงล่ะเอ้ยนี่ได้มาแล้วโว้ยฮู้ฮู้ฮู้
เฮ้ยมีคน
Enemies ahead!
หาละ เต็มเต็มเต็มเลย
ไม่ใช่คนเดียวไม่ใช่คนเดียวไม่ใช่คนเดียว
โอ้
เต็มเลยเบ
Awesome.
เย้
Thanks.
มันมีเครื่องร่อนมีเครื่องร่อน ฉันได้ยินมันหึ่งหึ่งมา อย่างนี้เลยแล้วก็เสียงคนเธอวะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยนี่คืออะไรล่ะ คืออย่างล่ะ
สามารถวางเครื่องส่งสัญญาณคืออะไรอ่ะ
มันวางยังไงอ่ะ
อะไรคือเครื่องส่งสัญญาณนะ
คืออย่างล่ะ I don't know นะ
เฮ้ยอันเนี้ยเนี่ยคืออะไรอ่ะ ที่แม่เก็บมาเนี่ย
อย่างอะ
เอ๊ะเมื่อกี้ฉันเก็บอะไรอย่างมา
มีประตูมิติอยู่ตรงนี้ เอ้า
ไปเหรอ ฟ้าบอ
โอ้ที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ
อยู่ข้างบนอ่ะ ไปอ่ะ
โอ้ยสวยมากสวยมากมาดูแล้ว
ไม่อยู่ข้างบนนี่
มืออะไรอ่ะ
ว้าว เรากำลังมองโลก อุ้ย
โอ้ยสวยจัง
พี่ พี่มันต้องกด กี่คนวะทำยังไง
This ends now, Megatron.
คืออย่างคืออย่างวาร์ปด้วยวาร์ปด้วยกดอย่างใดล่ะ
Prime still breathes. How tedious.
กดไม่ได้อ่ะ อ๋อมาละ ว้าว
มากดนี้เร็วมากดนี้เร็วมากดนี้เร็ว
กดยังไงล่ะเห็นกดได้เลย
อ้าวเมื่อกี้ฉัน
อืม
อ้าว อ้าว เมื่อกี้ฉันออกมา
เนี่ย
กดได้ยังอ่ะ
ดูโคตรสวยเลย เราสามารถกระโดดลงไปข้างล่างได้ปะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อุ้ยนี่ไงนี่คืออะไร
รับของขวัญ
น้ำของขวัญ
เก็บแพ็คอุกกาบาต แพ็คอุกกาบาตอันนี้ทำยังไงอ่ะ
เอาไงต่อเอ่ย
ใช้ยังไงอ่ะ
อ๋อกดคำว่าใช้แบบ
นี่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 มากดนี่ใหม่มากดนี่ใหม่ โอเค พร้อมโก
เริ่มเหรอ โอเวอร์มาก
อืม เอ๊ะ
I am Optimus Prime.
โคตรเท่อะ
Your courage inspires us all.
เอ๊ะ
เออเลิศ <laughs>
เออ อันนี้มันออกมาได้ยังไงเนี่ย
อุ้ย ASM นี่ไงใครอยากลองปืนนี้
กดตรงกระเป๋าอะแล้วมันก็จะมี พีระมิดให้ใช้ใช่ไหมแล้วก็กดตรงพีระมิดแล้วก็กดคำว่าใช้อ่ะ ได้ปะเออ
เอ๊ะเดี๋ยวฉันเก็บไปยังไงเนี่ย
อุ้ยอ๋ออีอันนี้ไง อีอันนี้ไงที่มันเรียกอันนี้ได้อะ ที่
เรียกอะไรอ่ะ
ใช่ปะ ที่มันเรียกไอ้ออปติมัสพรามได้อ่ะ คิดว่านะ หรือเปล่าวะตื่นเต้นเองหรือเปล่าเนี่ย เหมือนแต่ถ้าโดนเรียกไปแล้วก็น่าจะทำอะไรไม่ได้นะ เดี๋ยวลองดูกันนะ อ๋อ สเปซบิทไซเบอร์โทรเนียนปิดแล้วไม่สามารถใช้ส่งสัญญาณได้จริงด้วย มันคือไอตัวที่เรียกออ
คืออะไร
t ติมัสพรามกับเมกาทรอนอะ ที่ตรงนั้นคืออะไรอะ นั่นอะนั่นอะนั่นอะ
Marked a location.
อุ้ยแต่วงมาแล้วอะ
โอ้ยนี่ก็ซิ่งเกิน
<laughs> มอสมันฟาด อุ้ยทำไมโดนขวานฟันอ่ะ
มันแปลงร่างกันอีกหรือเปล่า
อยากรู้อันนี้คืออะไรอ่ะ
กูไม่กินนะ เออกูยังชอบ มา again again ลอง
ไม่สามารถเข้า มีทีมอื่นอยู่ไหน
นะปิดเลยนะ เริ่มเห็นไหม
โอ้ยแสดงมีคนอยู่ในนี้
ที่เล่นออกได้ไหมเนี่ย
เราดักรอยิงเลย
อยากเล่นด้วยอ่ะ เข้าได้ยัง
อย่าง อุ้ยมีคนแปลงร่างเป็นออปติไมซ์อยู่บนภูเขา
ต่อไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
Marked a location.
ตัวใหญ่ตัวโตเลยอะ เฮ้ยมันยังอยู่อยู่เลยอะ ไม่อยู่เฉยนะมันวิ่งอยู่
ไม่มีหัวออติมัสด้วย
อยากดูขอดูหน่อย เฮ้ยมันลงแล้วมีคนลง ข้างล่างมีคน
ไปแย่งได้ปะ
อย่าไปมั้ง <laughs> ก็มันซุ่มมาดิ อยากลองยิงลองยิงได้ไหมวะ อ๋อมันลงเขาไปแล้วนี่ นี่คืออะไรอ่ะ airdrop เหรอ
มีศพด้วยนะตอนเนี้ย
airdrop จริงด้วย อุ้ยมี SK เลยนะปิม
อ้าวเมื่อกี้คูณหายไปอ่ะ
เออฉันเก็บเองเดี๋ยวฉันเอาคุณอ่ะ หก
นี่คูณอะไรอ่ะ
เอาหกไป ทำไมตรงนี้มีแต่รถพังเต็มไปหมดเลยวะ
ก็ไอตัวที่มันยืนเมื่อกี้ไง นี่ไงมาแล้วมันมาแล้ว มีคนมาจากทางโน้น
Enemies ahead!
แล้วไม่กระทอนมีไหน ทำไมมีแต่ออปติมัสอะ ออปติมัส
ยิงมันได้ปะอีกออกจมูกออกจมัส
โอ้โห
เฮ้ยมันมาทางเราแล้วว่าทำยังไงดีอ่ะ
<laughs>
แย่แล้ว
<laughs>
ไม่เป็นไรเรามีบอร์ด เอ้ยมันมาจริงว่ะไอ้เหี้ยน่ากลัวมาก เฮ้ยมันลงมันลง
เราแอบเนียนมาก
มันลงปะ
มันยังไงอะ
มันยังแปลงร่างเป็นรถอยู่
มันขึ้นไปโน่นอ่ะ มันน่าจะโดนยิงนะมัน สภาพเป็นไง
drop airdrop ตกตรงนี้นี่
Marked an airdrop.
มีคนยิงมันอ่ะ หรือว่ามันซ่อมอยู่มันซ่อมอยู่
มันจะต้อง
มันกลับมาแล้ว อ๋อไม่ได้กลับมามันลงเขาไป มีคนตรงนี้
Enemies ahead!
อุ้ยแล้วมันเผารถเราทำไมล่ะงงนะ Very good very good
มีอีกมีอีกมีอีก
Enemies ahead!
เฉด
อีนี่มันคืออีปืนไอ้ลูกซองอันนั้นใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ลูกซอง
สไนสไน
มันคือสไนใช่ไหม
CSR ไม่เปลี่ยนเป็นข้อมูลนะจ๊ะ
ไม่น่ามา วันซื้อมอ
มีรถมีรถ รถอยู่ในวง อืม
Enemies ahead!
ไปโน่นละ
ที่ตอนแรก ตื่นมาเลยมันทำให้เราสดชื่นขึ้นนะได้ผล ผมก็คงเห็นด้วยแหละ ใช่ไหมพี่เอก ไป รับแล้ว ผิด ไปไว้พวกเรา แดงแล้ว แดง ตาเลยจะแดงก่อนกัน หัวเราะแบบนั้นได้ไงอ่ะ
มีคนสะดุด
ใช่ไม่เหมือนนะตอนแรกเต้ ขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเหลือคนเดียวมันเหลือคนเดียว
เออ พี่เราไปช่วยเต้ทีหลัง
ลาสหนึ่งไหม เฮ้ยตรงนี้เยอะเลย
Marked a location.
อืม
Marked a location.
ยิงออปติมัสอะ
ชิบหายละ ไอ้เวนตะไล ช่วยด้วยโอ้โห ดีสับบัสอ่ะ ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
ออปติมัสเคลื่อนที่ ออปติมัสเคลื่อนมา ระวังนะทุกคน
หาย
เมื่อไหร่มันจะเลิกเป็นออปติมัสได้เนี่ย
นั่นดิหรือว่ามันเป็นทั้งปีทั้งชาติชีวิตนี้ไม่กลับมาเป็นคนละ
ไม่นะมันมีอันนี้อยู่นะอุ้ยมีคน ที่นี่ที่นี่
Enemies ahead!
ใครยิงเรา
อุ้ยโดนยิงอุ้ยอุ้ย
อยู่ตรงออปติมัสสี่ตั้งแต่พี่เจ
หายละ
มีประมาณล้านกว่าคนอะตรงนั้นอะ
มีข้างบนมีข้างบน
ตรงนี้ตรงนี้
อุ้ย
ตรงนี้ มันมีคนอยู่ตรงนี้เหรอ ไอ้
เรายังไม่หนีเลยด้วยซ้ำอะ เฮ้ยมันเหลือคนเดียวอะอีออปติมัสนี่ไงเป็นรถอยู่เนี่ย
ด้วยละ
โอ้ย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 เหี้ยอยู่ข้างรถ
Help!
อยู่ข้างรถ
ที่โกงอะ
อยู่ไหนวะ
เออแม่ง
มีเรียวินก็เป็นน้องผมสามารถ
พิมระวังนะมันอยู่ข้างรถอ่ะ โอ้โหอีปืนนี่โคตรดี มาแต่ ขึ้นรถแล้วปิมระวังแล้วจะขึ้นรถแล้วเออบ่ขึ้นแล้วอยู่ตรงนั้น
มันกำลังพันยา
ผมกำลังจะตายครับ
ปิมมันอยู่ข้างข้างข้างตรงนี้นะ
Marked a location.
อืม
เขามีโนวันแล้วเนี่ยเขาวิ่งไวมากเลย ผมได้ไฟอยู่ตรงนี้ปะ
พี่ปีมันไปที่รถแล้ว
ปิมมันจะไปหาเธอมันขับไปหาเธอ ปิมมีใครโฟนนะ
ที่โกงชิบเป่งเลย
Roll for freedom.
เออแม่งไอเนี่ย
แม่งโคตรที่โกงเลยอะ
Victory.
เออ
ที่โกงมาก
มานะ